านญี่ปุ่นมาสามวันแล้วถึงจะกัดฟันต้านมันต่อไปก็ไม่มีความหมายพวกเราไม่ได้แค่ต่อต้านคนญี่ปุ่นแต่เราจะทำให้พวกมันได้เห็นว่าแผ่นดินนี้ยังมีคนจีนอยู่ประชาชนพวกนี้จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกคนอีกมากมายให้ตื่นขึ้น พวกญี่ปุ่นมาแล้วพวกญี่ปุ่นจมูกแล้วมันไหวสามชั่วโมงอบุกจะต้องยึดกดัข้างหน้าถ้ามันมียักษ์ใหไปบุกได้ต้องรีบกำจัดพวกมันแมลูกอันเดนจูการยึดนลหันหแบบนี้พวกญี่ปุ่นหรือจะกล้า ีจจอาศัยพวกเราแค่สี่ร้อยของต้านไม่ไหวต้องอาศัยคนสี่ร้อยล้านขลังมาช่วยเข็นพาด้วยเข็นขาด้วยเข็นขาด้าึกเ,เรามาขอเป็นทหารเด็กพวกนี้ทุกคนล้วนมีพออ่อแม่ได้รับใช้ชาติถือเป็นเกียรติจริงๆ พวกเราสี่ร้อยจะทำให้ทุกคนได้เห็นประเทศจีนเรายังมีความหวังพวกญีปุ่นได้ดูแลเหตเช่าพวกมันย่อมทำได้ทุกอย่างยิงเลยท่านนายกรัวก,ก็ยังมีฉันอยู่ให้เราทุกคนเจอกันชาติหนาะเจอกันชาติหน,ะนา นับลบรบ800 8ตุลาคมนี้